มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุโขปปัชชาติติ นวโรกาสบัดนี้อัตมภาพ จักแสดงพระสัทธรรมเทศนา ปารภพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อ นำมาประดับสติปัญญา แก่ญาติโยมสาธุชนคนดีทั้งหลาย ญาติโยม วันนี้เราทำบุญ กันในสองภาคส่วนด้วยกันในภาคเช้าก็ โยมไซคำมีวงแม่นางคำมีวงได้ทำบุญให้ลูกเขยครบหนึ่งร้อยวัน ก็เป็นที่ประจักษ์แก่ญาติโยม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำนั้นก็คือการทำคุณงามความดีต่อกัน เป็นจิตที่พระพุทธเจ้าสอนบอกว่า จิตของคนที่มีชีวิตอยู่พึงกระทำต่อผู้ตายนั้นก็คือการทำบุญอุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ในวาระครบรอบห้าสิบวันบ้างหรือบางคนก็เจ็ดวันห้าสิบวันร้อยวันบ้าง ครบรอบหนึ่งร้อยปีบ้างอันนี้ก็คือเป็นประเพณี ที่พระพุทธเจ้าได้สอนความกตัญญูกตเวที แก่ญาติโยม
ไปยัง
ให้พุทธศาสนิกชนได้สืบต่อ
ให้ครูบาบ่แม่นให้เจ้านะ
นะ แล้วก็ในภาคบ่ายก็จะเป็นการ
พ่อใหญ่ถวายต่อเลย
เข้าสู่ภาคปกตินั้นก็คือการฟังเทศน์เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา
อันนี้มาห้องเนี่ย เอามาห้องเนี่ย
นั้นก็คือการฟังเทศน์พระเจ้าสิบชาติด้วยกัน
มันหก ตามห้อง เนาะ
พระเจ้าสิบชาติก็เป็นพระชาติของพระพุทธเจ้าหรือพระโพธิสัตว์
พ่อใหญ่ ฮะ
ก่อนที่จะได้มาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ชาติแรกก็คือ เตมี ได้กล่าวถึงพระเจ้ากาสิกราชครองเมืองพาราณสี มีพระมเหสีชื่อว่าจันทรเทวี แต่ว่า พระเจ้ากาสิกราชนั้นไม่มีพระราชโอรสที่จะสืบสืบต่อราชบัลลังก์ นะก็เลย
หาพ่อใหญ่ ห้องกับพ่อใหญ่พ่อใหญ่
ให้นาง ให้นางสุนทรอาจันทรเทวี นะไปขอกับเทพเจ้า แล้วก็ได้โอรสสมความปรารถนา นะเมื่อได้โอรส
จำมหามนุษย์มันคืออะไร
พระโอรสเกิดมานั้น
กะละ
นะพวกพราหมณ์พวกที่ปรึกษาก็ตั้ง ขนานนามให้ชื่อว่าเตมี
แปลว่า
เตมีก็แปลว่าผู้ยังชนอื่นให้ยินดี
เออ
ตั้งจอบ
บ่เพิ่นตั้ง
นะเวลาที่
ตั้งได้ก็ได้
เกิดมานั้นฝนฟ้าตก เย็นชุ่มฉ่ำ นะ ประชาชนก็ แซ่สองสรรเสริญ ในบุญบารมี แล้วก็พวกโหรพวกหมอดูก็มาทำนาย บอกว่าพระโอรสที่เกิดมานั้นเป็นคนที่มีบุญ มีบุญบารมี นะถ้า จะได้เป็น พระเจ้าแผ่นดินสามารถปกครอง ทวีปทั้งสี่ นะพระเจ้ากาสิกราชก็ดีใจ ดีใจวันหนึ่งก็เลยอุ้มลูกชายอุ้มพระโอรสหรือเตมี ไปฟังวินิจฉัยคดีพราหมณ์แก่โจรที่จับมาสี่คน มีการตัดสิน ตัดสินให้ ปรับไหมบ้างถูก